กูก็เลยแบบอ๋อคนที่เขาแบบว่ารู้สึกเศร้าแล้วเขาเอามีดแทงตัวเองนี่เรื่องเดียวกันปะ
เป็นไป
ได้ปะมันน่าจะแค่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะก็เลยต้องกรีดให้มันรู้สึกว่ามันเจ็บ
อ๋อ ออกงานคนละแบบ
ใช่อันนี้เป็นการเปลี่ยนว่าเศร้าจากเรื่องนี้ไม่โอเคเลยว่ะ อันนั้นเป็นซึมเศร้ากรีด
ที่กี่เป็นซึมเศร้าหรือว่ากูจะซึมเศร้าแล้ววะ
ใช่ ไม่ เฮ้ย ซึมเศร้าแล้วไปทำหน้า
เดี๋ยวจะมียากกว่านี้อีกนะ อันนี้ไม่ยากเลย
ยากกว่านี้คืออะไรวะ
projection ว่าไม่ยาก
มันไม่ยากหรอก
สนุกอันเนี้ย
ไม่ยากแต่รู้สึกว่า
ไม่รู้
ใช้เยอะเกินไป
อะไรวะไม่รู้
สนุกมาก projection
เพราะว่าตนน่ะใช้ทุกวัน
<laughs> ทุกวันอยู่แล้ว
แค่ไม่รู้ว่าตอนไหนแยกไม่ออก
ใช่บางทีมันไม่รู้ตอนไหนนะ
เดี๋ยวมาดูการวิธีแยกระหว่างเราแค่บอกเฉยๆปกติกับอะไรคือ
โอเค
projection
เออ
นะฮะ
แต่พอจะเล่าได้อยู่บ้างเล็กน้อยตามสถานการณ์จริงเริ่มจากอะไร
มาวันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อที่ทุกคนบ่นกันว่า ยากอะ
ยาก
ยากเพราะอะไรคะ
ยาก
เพราะมันไม่รู้ว่าอันไหนใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ไหมนะเออเหตุการณ์ไหนนะนึกไม่ออกเพราะว่าแบบบางทีมันเป็นการใช้ชีวิตประจำวันไปอะ
อืม อืมอืม
เออประมาณนั้นอะอาจจะเป็นความหมายของคำว่ายากสำหรับหัวข้อนี้
อืม
หรือ
ใช่
อืม
ไม่ทันอะไรเงี้ย
เออใช่บางทีมันใช้แบบ
ไม่ทันแล้วแบบ อันนี้ใช่ไม่ใช่
เหมือนซ้ำซ้อนซ้อนเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อืมโอเค
ประมาณนั้น
จริง projection เราเคยทำเป็นไลฟ์เกี่ยวกับ projection แบบเฉพาะไว้แล้ว แต่วันนี้เรามาคุยกันมี
อืม
case study ถึง 4 ตัวอย่าง
อืม
<laughs> ในคลิปนี้มาดูกันดีกว่าว่า projection คืออะไรนะฮะ projection ก็เป็นกลไกการป้องกันทางจิตหรือว่า defense mechanism หนึ่งอย่าง
อืม
ทุกคนใช้ projection หมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละลักษณ์มีอะไรบ้างจำได้ไหม
จำได้นะ
พอได้
อ่ะลักษณ์หนึ่งลักษณ์หนึ่งอะไร defense mechanism ของลักษณ์หนึ่งประจำลักษณ์หนึ่ง
reaction
Reaction formation
reaction formation โอเค2
Repression
repression โอเค3
Identification
นักเรียนดีเด่น
เอ้ย
4ค่ะ
I introjection
intro
introjection โอเค5
5อันนี้แยก
I
Isolation เอ้
isolation
isolation
ย
อ่ะลักษณ์6
projection
Projection
projection อ่ะลักษณ์7
rationalize
Rationalization
rationalization อ่ะ8มา
Deny
denial และ9
เฉื่อย
Narcotization เอ้ย
narcotization โอเค
Narcotization
มึนเบลอไปเนาะ
นาซาบอง
ไม่ใช่
ซาบอง
อันนั้นตาที่สาม
โอเค
โอเค กลไกการป้องกันทางจิตก็คือเกิดขึ้นเวลาที่เราเครียดหรืออะไรก็ตามแต่มากระทบจิตใจเรา แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะรับมันได้ด้วยตัวเราเองแล้ว กลไกก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องจิตใจของเรา
อืม
projection นี้ก็คือการที่เราเนี่ยแหละ พอถูกกระทบปุ๊บเราก็ไม่อยากจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้กับตัวเอง เราเลยทำการโยนใส่คนอื่น
อืม
อืม
เช่นอ่ะยกตัวอย่างอันนี้ยอดฮิตเลย <laughs> เป็น case study ยอดฮิต สมมติว่าเรานั่งอยู่ในปาร์ตี้เนาะนิ่งๆอยู่กับแฟนเรา เสร็จปุ๊บเราเห็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรก็ตามแต่ปุ๊บเฮ้ยคนนี้หน้าตาดีว่ะแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยแย่แล้วเราดันไปเผลอมองคนอื่น
อ่า
เราก็เลยไม่โอเค เราก็เลยแฟนเรานั่งเฉยๆไม่ได้เป็นไร เธอ
มองผู้หญิงไหมเนี่ย อันนี้พูดเป็น
<laughs>
อันนี้ตัวเองเป็น
ทำไมเธอถึงทำสายตาอย่างนั้นกับเขา
อ่า อืม
อ่า
แฟนก็เอ้า ฉันยังไม่ได้เป็นอะไร
กูยังไม่ทำอะไรเลย
อันนี้คือแบบ
กูโซยของฟรีอยู่เลย
ใช่ไหมอันนี้แบบ
อืม
case study ยอดฮิตลองอีกอันหนึ่งแล้วกันเหตุการณ์นี้อาจจะเคยเห็นในโซเชียลมีเดียเนาะก็คือว่าสมมติว่าเรามีพี่น้องหรือญาติพี่น้องอะไรก็ตามแต่แล้วมีคนใกล้ตัวเราชื่นชมญาติพี่น้องเราเฮ้ยคนนี้เก่งจังเลยตอนนี้เขาได้ดิบได้ดีแล้วนะ
อืม
อืม
มีชื่อเสียงนู่นนี่นั่น แล้วอยู่ดีๆเราก็เกิดรู้สึกแบบ อิจฉาขึ้นมาหรือรู้สึกไม่ดีกับบุคคลคนนั้นขึ้นมาหรืออะไรก็ตามแต่กลับกลายเป็นว่าเราไปพูดแบบเหมือนประชดประชันว่าใช่สิฉันมันไม่ได้ดีนี่
อ๋อ
คนนั้นเขาก็เก่งกว่านี่
อืม
เธอไม่ชอบฉันเธอเกลียดฉันอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆถ้าเราแทนคำว่าเธอเกลียดฉันเป็น
เป็นฉัน
จริงๆฉันน่ะเกลียด
ฉัน
เกลียดเธอ
เธอ
จริงๆฉันเกลียดตัวเอง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
ฉันไม่ชอบตัวเอง
ใช่อันนั้นคือการ project ความคิดของตัวเอง
ออกมา
ใช่ประมาณนี้มันอาจจะไม่ได้อันนี้อาจจะเข้าใจผิดกันนั่นแหละเราไม่ได้เกลียดเขาหรอกแต่เราเกลียดตัวเอง
ให้ดัง โอเค
แล้ววันนี้เป็นหัวข้อที่มันเป็นหัวข้อที่ชอบวันนี้ก็จะพูดเยอะเป็นพิเศษ
หัวข้อที่บูบีชอบมาก
crazy โอเคดี
อ่ะได้ได้
จะได้ไม่ต้องพูดเยอะ
อ่ะ
เสริมทัพ
จริงๆจริงๆ projection เนี่ยเสริมนิดนึงคือมันก็เป็นกลไกการป้องกันตัวทางจิตเนาะคำนี้มันมีอยู่ที่เรารู้จักก็คืออยู่ในศาสตร์ของจิตวิทยาแต่ถ้าในทาง enneagram เนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่ศูนย์หัวลักษณ์6ด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นกลไกของมนุษย์ที่กลไก
ทุกคน มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกคนสามารถใช้กลไกนี้เหมือนกันแล้วถามว่ากลไกการป้องกัน
อืม
กลไกการป้องกันทางจิตมันโอเคหรือเปล่าจริงๆเราใช้ได้แหละแต่เพียงแค่ว่าเราต้องรู้ตัวว่าเฮ้ยจริงๆเราเกิดภาวะนี้ขึ้นมาข้างในนะ
อ่า
เรากำลังใช้มันอยู่หรือเปล่า
อืม
เพราะว่า projection เนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์เยอะ
อืมเดี๋ยวเราจะมาขยาย
เดี๋ยวจะมา ใช่ว่ามันเกิดปัญหายังไงบ้างนะคะ
ได้อย่างไร อืม
เมื่อกี้เราก็ได้รู้ถึงความหมายของ projection ไปคร่าวๆแล้วเนาะ มีใครอยากจะเสริมเรื่องความหมายของ projection อีกไหมคะหลังจากที่บูบีพูดไปแล้ว
ก็ชัดอยู่นะ
ก็ชัด
เพราะว่ามันมีการยกตัวอย่างขึ้นมาคนน่าจะนึกออก
แปลว่ามันจะเกิด
หมายถึงว่าบูบีพูดชัดแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ใช่ ชัดแล้ว
แปลว่ามันจะเกิดพร้อมๆหมายถึงว่าเกิดตามมาหลังจากที่เรามีความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้น
ใช่เกิดอะไรกระทบบางอย่าง
ความนกาทีฟบางอย่างความรู้สึกความเครียดความโกรธความกลัวความกังวล
ความเครียดหรืออะไรก็อืม
ประมาณนั้นใช่แล้วเราไม่ต้องการให้มันอยู่กับเราแล้วเราก็เลยเป็นการแบบเอาไปเธอไป
ได้ทั้งหมด โยนออกไปเลย
ไม่ได้แบบอ่ะให้นะแบบไปเธอไปอย่างนี้เลย
หรือว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกิดตามก็ได้มันอาจจะเกิดคู่หรืออาจจะเกิดก่อนก็ได้เพราะบางเรื่องมันจะเกิดจากการที่เราเจอเหตุการณ์นั้นซ้ำๆแล้วมันจะ
อืม คู่กันไป
projection ก่อนที่จะทำอะไรทันที
อ่
อืม
ก็มี
เป็นการคาดเดา
า
บางทีมันก็เป็นความ
คาดเดา
อะไร
กลัวว่าจะเกิดอันนั้นซ้ำอีกมันก็เลย projection ก่อน
คาดเดาด้วย projection
ใช่
ประมาณนั้นโปรเจกต์ออกไปเป็นภาพฉาย
เพื่อให้คลายความกลัวลงไป
หนัก อันนี้
ก็คือมันใช้อยู่ตลอดเวลาได้ทุกสถานการณ์
เออ
เลยนะคะ
ใช่ เราก็จะมีวิธีการดูว่าเราแค่คาดเดาหรือว่าเราโปรเจกต์ใส่คนอื่น
อืม
วิธีการสังเกตก็คือว่าอ่ะสมมติเราคุยกันอยู่ใช่ไหม
อืม
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาเราต้องสังเกตว่าเขามีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกับมันเยอะหรือเปล่า
อ่า
เช่นว่าก็ใช่สิเขาเก่งกว่าฉันเนี่ยคือมันมีเริ่มมีอารมณ์ความรู้สึกแล้วมันคือไม่นิ่งแล้ว
อืม
อืม
ก็คือเขาอาจจะ project ความรู้สึกข้างในของเขาออกมาใช่ให้เรา
ออกมา
นะกับ คนที่ neutral เลยพูดเฉยๆก็คือพูดเฉยๆแต่ว่าถ้าคนที่แบบ
อืม มีอารมณ์
มันเริ่มหวั่นไหวเริ่มนั่นแหละเริ่มแกว่งอ่ะอาจจะเขาอาจจะ
อืม
projection ใส่เราอยู่
อืม
ประมาณนี้
ก็คือไม่ซื่อตรงกับความรู้สึกตนนั่นเอง
อืมประมาณนั้น
มีอารมณ์มี bias หรือว่าใดๆเกิดขึ้นกับสภาวะจิตใจ
อืม
yeah
ซึ่ง projection ด้านดีก็มีนะ projection ด้านดีก็คือเรารู้สึกว่าเรารับความดีอันนี้เอาไว้ได้ลำบากใจมากมีความลำบากใจเห็นไหมมีความรู้สึกเกิดขึ้นก็จะ
อืม
project ว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่ฉันหรอกมันเป็นเขาแหละมันถึงเกิดอันนี้ขึ้น
อืม
แบบนั้นก็มี
มันเหมือนมันเอ่อล้นมัน overwhelm จนแบบเรา
รับไว้ไม่ไหวอ่ะ
เออประมาณนั้น
เรารู้สึกไม่ comfort ที่จะได้รับ ความชื่นชมหรือว่าได้รับสิ่งที่ดีๆที่คนอยากจะมอบให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
อืม
รู้สึกกลัวที่จะรับมันมา
อืม
เราก็เลย project ออกไปให้คนอื่นแบบนี้ก็มีนะคะ
อืมอืม
อืม
โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่หัวข้อที่เราได้ pin เอาไว้ในกลุ่มนะคะ
ครับ
เมื่อกี้เป็นความหมายของ projection เนาะ
อืม
ต่อมาก็คือ
เป็นความหมาย
เพิ่งจบความหมายนะ
<laughs> เออ
เหตุผลที่คนเราเนี่ยจะใช้การป้องกันตนเองอันนี้ก็คือเหตุผลที่เราจะต้องใช้ projection นี้เกิดจากอะไรคะ
ก็เพื่อมันเป็น coping strategy อ่ะ
ป้องกัน
ใช่ป้องกันจิตใจเราเพราะเราไม่ไหวแล้วมันถูกกระทบหรือมันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเราก็เลยโยนออกไป
เราพยายามทำให้เหมือนกับมันอยู่ในสภาวะปกติด้วยวิธีการนี้
ฉายออกไป ใช่ตัวเราเนาะ
งั้นเรามาดูว่าแต่ละลักษณ์ใช้ projection ยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มจากเจ้าของ projection ก่อน
นั่นไง
เชิญจ้
เริ่มยากอะ
เป็นตัวมัม
า ตัวแม่ตัวมัม
ตัวแม่ตัวมัม
ตัวคลอดบุตร
ตัวสูติ
เออ รู้สึกว่าเหตุผลที่ใช้มันก็เหมือนรู้สึกว่ามันทำงานคู่กับแก่นของเราอะ
อืม
ความกลัวพอมันมีความกลัวที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่าแบบความกลัวมันเกิดจากความไม่แน่นอนความไม่รู้อะไรที่เราไม่สามารถ คาดการณ์มันได้เราก็เลยต้องสร้างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็คือมันออกมาจากความคิดของเราซึ่งความจริงเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเป็นยังไงแล้วแต่ว่า
คาดเดา อืม
เราต้องทำ projection เนี้ยออกมาเพื่อให้รู้สึกว่า มันมีสถานการณ์นั้นหรือแบบความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีเอามาจำลองดูให้มันแบบ ฉายออกไปให้มันเห็นว่าแบบมันจะประมาณไหนประมาณไหนซึ่งรู้สึกว่ามันเกิดคู่กับความกลัวแล้วก็รู้สึกว่าใช้หนักมากแทบจะตลอดเวลาด้วยซ้ำ
อืม
ถ้าเพราะว่าตื่นมาในวันวันหนึ่งเราก็ต้องเจอเหตุการณ์มีเรื่องงาน
อืม
เรื่องคนเรื่องใครก็แล้วแต่ที่แบบเราเป็นสัตว์สังคมเราเจอผู้คนที่แบบมันหลากหลายอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเจอนี่เราก็จะไปคิดแทนเขาว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเขาทำแสดงท่าทางนี้ออกมาเขาไม่โอเคหรือเปล่าวะเขาเป็นยังไงเขาโกรธเราหรือเปล่าวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
รู้สึกว่าอันเนี้ยมันมาจากความกลัวของเราแล้วก็ความคิดของเราที่ให้ใส่ให้เขาไปว่าแบบเขาเป็นแบบนี้ซึ่งความจริงเราไม่รู้หรอกเขาอาจจะไม่ใช่แบบนั้น
อืม
ความจริงที่รู้คือก็ต้องคุยกับเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราเอาความคิดเราเราไปคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยคิดว่ามันเกิดตลอดเวลาเพราะว่าแก่นเราก็คือความกลัว
อืม
เพราะฉะนั้นคือกลไกที่มาใช้ป้องกันอีตัวเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันทำงานคู่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าความเบรกก็คือแบบเราหยุดได้หมายถึงว่าเราใช้หมายถึงว่าไม่ได้หยุดว่าจะห้ามให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วต้องคิดว่าแบบใช่ว่าเรามันจริงไหม
อืม มันเห็นเนาะ เห็นทัน
ใช่ว่าแบบมันทันไหมหรือแบบเฮ้ยหยุดก่อนนี่อันนี้นี่ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่
หยุดก่อนอานนท์
นะนี่ไม่ใช่ความจริงใช่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนก็ต่อสู้เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่กับตัวเองไปให้มันแบบว่า stable ได้ทุกๆวันเกิดให้มันเกิดแหละปล่อยให้มันเกิดแต่ว่ารู้แหละว่ามันคือ จริงไม่จริงอะไรไงต้องพยายามแบบมีสติกับมันมาก
อืม โอเคก็รู้ว่าเกิดรู้ว่าจบตรงไหน
ๆอืมใช่รู้สึกว่าเหตุผลที่เกิดคือทุกวันทั้งวันเพราะว่าเราใช้ชีวิตมันก็เป็นทำให้สิ่งที่เราอยู่รอดอ่ะ
โอเค อืม
ถ้าเราไม่มีมันเลยเรารู้สึกว่าก็ไม่ได้อยู่ดี
ขอเสริมเรื่อง projection ของลักษณ์6เนาะเอาแค่เฉพาะลักษณ์6ก็คือเป็นกลไกที่ทำมาสำหรับปกป้องความกลัวในใจ
อืม
อืม
โดยเฉพาะเลยนะ
อืม เมื่อเกิดความกลัวก็ projection ซะ
projection ออกมา projection มันเหมือนการสร้างหลักฐาน
อืม
ให้ตัวเองเนี่ยได้เห็นว่าภาพที่เราคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้มันชัดเจนขึ้นหรืออะไรที่มันไม่มีหลักฐานเนี่ยก็สร้างมันขึ้นมา
อืม ปลอมแรงหลักฐาน
เพื่อที่จะ รู้สึกว่าปลอดภัยละในความกลัวในใจอย่างภาพของคนแล้วหกเนี่ยจะเป็นภาพของคนซื่อสัตย์ใช่ไหม พอเรารู้สึกว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์เนี่ยก็คือต่อเพื่อนต่อครอบครัวต่อคนรักต่อสังคมอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็ต้องโปรเจกต์ภาพออกมาว่าฉันที่เป็นคนแบบเนี้ยฉันจะไม่ต้องพบเจออันตรายใดเพราะฉันจะต้องถูกทุกคนปกป้องได้และฉันก็จะต้องไปปกป้องทุกคนได้ด้วยเหมือนกัน
อือหือ
ก็คืออยู่ในสภาวะที่พึ่งพาคนอื่นและพร้อมให้คนอื่นพึ่งพา
อืม
นึกออกไหมมันก็จะมีความกลัวว่าเฮ้ยกูต้องพึ่งพาคนอื่นอะแล้วมันจะพึ่งพาได้ไหมวะหรือในสภาวะที่คนอื่นต้องมาพึ่งพาเราเราแบบเป็นที่พึ่งพาให้คนอื่นได้ไหม
เพื่อนได้ไหม
ใช่มันก็เลยต้องเกิด projection ออกมาเป็นภาพใหญ่ๆว่าฉันมีลักษณะแบบนี้ยึดภาพตัวเองไว้แบบนี้ว่าฉันกลัวประมาณนี้ของ The Royal Skeptic
อืม
มันก็จะต้อง projection ในแกนหลักจริงๆแล้ว projection หลายเรื่องมากนะแต่แกนหลักมันจะอยู่ประมาณเรื่องประมาณนี้
มันก็คือ projection กันไปกันมา สกกแกก
จนน่าปวดหัว
มีตัวอย่างไหมคะ projection ในชีวิตประจำวันของเราที่เราใช้ที่เราสังเกตเอาวันนี้ก่อนก็ได้มีไหม
เฮ้ยมันยากตรงนี้แบบนึกเรื่องราวด้วยแหละ <laughs> แบบ
ก็ใช้ตลอดนี่
ใช่ก็ใช่ไงแบบใช่ไหมวะ
เนี่ยอย่างวันนี้จะต้องมาอัดคลิปแล้วมีความกังวลอะไรไหม
อ๋อใช่ใช่ก็ถ้าเป็นวันนี้ก็จะแบบได้ไปอ่านหัวข้อใช่ไหมที่ส่งมายาวๆก็อ่านแว็บแรกก็แบบ เฮ้ยจะตอบอะไรดีวะมันก็รู้สึกว่าแบบว่ามันเรื่องราวของเรามันแบบมันจะใช่ไหมนะมันจะนึกตัวอย่างไม่ออกแต่ถ้าให้พูดแบบ สมมติว่าคร่าวๆตามหัวข้อเงี้ยพอได้แต่แบบถ้าจะต้องมาโยงแบบมันใช่ไหมนะก็มันก็อ่านแล้วรู้สึกว่าปวดหัวจังคิดยังไงดีแต่ว่าถ้าเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเพื่อนก็น่าจะช่วยกันตอบช่วยเราตอบแล้วเนาะ <laughs> ประมาณนี้มั้ง
เห็นไหมมีการอยากพึ่งพาคนอื่นหรือตอนแรกก็แบบอยากจะให้คนมาพึ่งพาเพราะเราเป็นเจ้าของ
เออ เออก็แบบว่าถ้าเราไม่ได้อ่ะเพื่อนเราก็น่าจะช่วยได้แหละเนาะเราก็คงเกริ่นๆแล้วก็แบบเฮ้ย
มันเลยใช่ไหม
มึงมองหน้ากูด้วยกูจะช่วยอะไรมึงได้
ช่วยหน่อย <laughs> มันมีความคิดไงความคิดในวันนี้อันนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้เห็นไหมมันก็ยังอยู่ในแก่นที่ว่า
อืมอืม
เฮ้ยเราจะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ไหมหรือเราจะไปพึ่งพาใครได้หรือเปล่ามันก็จะมีภาพ
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้ไหมวะอะไรเงี้ย
แต่ว่ามันมีภาพแล้วนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนนี้จะพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนนั้นมันจะพูดอย่างนี้
เออใช่ใช่ มีภาพในหัวภาพคือเป็นภาพที่การที่นั่งอยู่ตรงนี้ชัดเจนใช่
นั่งอยู่แล้วสัมภาษณ์แล้ว
ใช่ชัดเจนมากว่าแบบถ้าเราพูดคนนี้มาเราก็จะหันไปมองหน้าเพื่อนแล้วเราจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้น่าจะ นะ
อืม
เราจะแบบ call for help ช่วยหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาพที่แบบขึ้นมา
อ่า เออด้วยจากประสบการณ์เดิมด้วยที่ยังไงก็ตามแต่ทุกคนช่วยกันพูดช่วยกันตอบ
ใช่ใช่ใช่ เออ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราพูดไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวเราก็เกริ่นๆแล้วก็ให้เพื่อนช่วยแหละอะไรอย่างเงี้ยมันมีการปลอบใจตัวเองในความคิดด้วย
ใช่นอกจากนี้นะคะลักหกเนี่ยยังไม่ได้ยอมรับตัวเองในเรื่องของความรู้สึกเชิงบวกต่อตัวเองด้วยนะ
อืมอืม
เข้าใจไหม
ความรู้สึกเชิงบวก
เข้าใจ
ใช่ความรู้สึกเชิงบวก
เห็นว่าฉันทำได้อยู่แล้ว
อ๋
โดนชม
ไม่มีปัญหาหรอก
ออ๋อใช่มันจะมีความแบบ
มีปัญหาอยู่แล้ว <laughs>
ไม่มั่นใจ
ใช่
ในหัวละหกมีปัญหาแน่
และปฏิเสธเชิงลบด้วยไม่เชื่อด้านเชิงบวกและปฏิเสธด้านเชิงลบก็คือรักษาระดับ
ให้ทุกอย่างเท่ากัน
กลางๆให้มันเท่าๆกันให้ทั้งสองด้านมันไม่เอ็นเอียงไปทางไหนมีไหมการ projection แบบนี้มันจะเกิดขึ้นในที่ทำงานกับผู้ที่มีภาวะเหนือหรือด้อยกว่าเรา
ไม่รู้ว่ามันใช่ไหมแต่แค่รู้สึกว่าเรา อยากทำหน้าที่ของเราหมายถึงว่าที่ได้รับมอบหมายในตำแหน่งว่าเรามีหน้าที่ขอบเขตสโคปประมาณนี้อะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะทำให้ได้ตรงตามที่แบบกำหนดไว้เลยคือถ้าเราทำตรงครบจะไม่มีใครมาว่าเราได้
ๆอืม
แต่เราก็ไม่อยากเป็นจุดเด่นว่าแบบเราทำอะไรได้มากหมายถึงว่าไม่รู้ว่าตัวเองทำได้ไหมแต่รู้สึกว่าให้ทำประมาณเนี้ยโอเคแล้ว
อ่า
สมมติว่าลองออก present ซินำเสนอแบบรู้สึกโอ้ไม่อยากทำแบบนั้นน่ะ
อืม
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าตัวเองทำได้ไหมรู้สึกลึกๆก็คิดว่าอาจจะทำได้แหละ
อืม
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่าเรามันเหมือนแบบอาจจะไม่ใช่ด้วยขอบเขตหรือแบบหน้าที่ของเรามันจะเหมือนกลายเป็นแบบอุ้ย
เกินล้ำไปเหรอ
ใช่มันไม่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจรู้อะไรสักอย่างรู้สึกว่าบางทีเราก็มันไม่ใช่หน้าที่เรา
ไม่อยากเก่งเกินเหรอ
มันไม่ใช่มันเหมือนแบบไม่ใช่หน้าที่เราทำไมต้องมาให้เราทำแล้วก็เหมือนตั้งข้อสงสัยไปอีกว่าแบบทำไมคนนี้ต้องมาใช้งานเราเยอะ
อ่า
อ๋อ
แบบไม่ใช่หน้าที่ของเราเรา
มัน safe กว่าด้วยที่ว่าเออกูทำแค่นี้แหละ
ใช่ ใช่มันแบบมันก็
จะไม่เพิ่มหน้าที่ให้ตัวเอง
ใช่เท่านี้สิใช่
รักษาระดับ
เออ
ยกเว้นว่าแบบเราถ้าเพื่อนแบบคนอื่นที่ในทีมอะไรเงี้ยไม่ทันตรงไหนแล้วแบบเราเนี้ยเรายื่นมือเข้าไปช่วยโอเค
อืม
อื
แต่ว่าถ้ามันเป็นภาระที่รู้สึกว่ามันมากกว่าไอ้ที่เราได้รับผิดชอบมาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคละ
อืม
แล้วก็จะทำให้รู้สึกว่าไม่มีใครมาว่าเราได้ แบบไม่ลดไปกว่าหน้าที่ที่เขากำหนดมาให้แล้วก็ไม่ได้อยากจะแบบทำอะไรที่มันมากเกินความรับผิดชอบของเรารู้สึกได้ว่าอาจจะไม่แฟร์ด้วย
อืม
อาจจะไม่ได้อยากจะสร้างผลงานอะไรมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในทีมช่วยเหลือหรือคนต้องการให้ความช่วยเหลือแบบ call for help ด่วนอะไรเงี้ยยินดีอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนี้
ก็โอเคมีเพื่อนๆคนไหนเสริมไหมคะ
ก็เห็นชัดตอนที่ทำกับกระเดือกกับเต้ก็คือตั้งแต่ตอน assign ละรู้สึกว่าถ้าจะ assign กระเดือกกับไอเต้ทำด้วยกันเนี่ยก็คือจะต้องมาเหมือนกับว่าเป็นผู้ช่วยกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบให้กระเดือกมาเป็นแบบ head เลยแล้วสั่งไล่ลำดับลงมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างมั่นใจมากกว่าที่จะให้มันขยับขึ้นไปอยู่เหนือหรือบนกว่าแล้วก็สุดท้ายมันก็ออกมาได้ดี
หัวหน้า อืม อย่างพูดถึงงานเนี้ยมันเหมือนแบบว่ามึงให้เต้เป็นช่วยมึงละกันอะไรเงี้ยแต่ในความรู้สึกคือความอาจจะเป็นความ
เออ
projection ของเราอาจจะคิดว่าเหมือนเรามาอยู่เหนือเต้แล้วรู้สึกว่าความเหนือกว่ามันเหมือนเรากลายจำลองบทบาทว่าจะต้องเป็นคนสั่ง
อืม เออ
1 2 3 4เราไม่ชอบแบบนั้นเรารู้สึกว่าพอเราเวลาคุยงานกับเต้เราก็จะรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นเพื่อนช่วยทำงานกันมากกว่า
ไม่สบายใจ เออ
แล้วมีการ consult อะไรกันได้
ใช่มีปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ไม่ได้แบบว่าอันนี้มึงทำอันนี้กูทำแยกกันไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าช่วยกันแก้ไปติดตรงไหนบอกบอกนะอะไรเงี้ย
เออ อืม ชัดเจน
มึงไม่ทันตรงไหนบอกบอกอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนี้นะคะนั่นก็ชัดเจนเนาะเรื่องของ
เออ
ชัดเจน
projection ในคนรักหก มันโล่งแล้วตอนนี้
ใช่เราก็คิดเรื่องออกแล้ว
เอาชิบหายแล้วกู
ต่อมานะคะ
จะเยอะใช่ไหม
แน่นอนว่า
เดี๋ยวช่วย
โอเค
ของลักเจ็ด
เบอร์ 7ก็มี projection เหมือนกันเนาะเพราะว่า
โอเค
projection มันเป็นภาพใหญ่ของศูนย์หัวเนาะแต่ลัก 7เนี่ยเขาก็
หนักหนักหนัก
อ่ะ
อยู่ภายใต้ของกิเลสความตะกละ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความน่าเบื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องแง่ลบเนาะหรือว่าความรู้สึกว่ามันต้องการมาอีกเอาอันนั้นเอานี่อยากเลือกเนี้ย
อืม
สิ่งเหล่านี้มันก็จะถูกโยนใส่คนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ชัดสุดก็ล่าสุดเนี่ยแหละก็คือเหมือนกับว่าเหมือนวันเกิดมิ้นท์ใช่ไหมแล้ว
อืม
เหมือนกับว่า <laughs> พอตัวเองเป็นคนเลือกไปเรื่อยๆแล้วก็จะหาอันนั้นอันนี้เพิ่มไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนไป
อืม
project ว่ามิ้นท์จะชอบไหมวะ
อืม
ทางที่จริงๆกูนี่แหละ
อืม
คือแบบนึกออกไหมเหมือนเวลาจะหาอะไรมันก็จะไม่หยุดอ่ะมันจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนสำหรับเราเองเราก็จะมีอันใหม่ที่ชอบมากกว่าชอบมากกว่าไปเรื่อยๆ
อืมเฮ้ยหรือว่าอันนี้ดีนะหรืออันนี้อะไรเงี้ย
หรือถึงแม้ว่าจะเจอที่ชอบแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเผื่อมันมีอีกอ่ะเผื่อไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ทางเลือกเป็นทางเลือกเพิ่ม
<laughs> เป็น ใช่อันนี้คือตัวเองแล้วทีนี้พอต้องทำสิ่งเนี้ยให้คนอื่นเนี้ยเราก็ไปโปรเจกต์วิธีการนี้เลยก็คือเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมิ้นจะชอบแล้วยังวะหรือแบบงั้นเอาอันนี้ด้วยอีกดีกว่าเอาอันนี้ด้วยอีกดีกว่าไม่จบสักทีอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบเยอะๆทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะตัวเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรเลย
อืม
<laughs> คือแบบ ง่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอตัวเราอะยากเยอะแล้วก็ไม่จบสักที
ก็คือไอ้ความเนี้ยโยนไปให้คิดว่าเขาจะเป็นแบบเรา
ใช่ใช่ ก็เลยแบบเลือกไปเรื่อยๆแบบโอ้อันนี้ก็ดีนะอันนั้นก็ดีนะหาไปวนๆๆไป
อันนี้ก็ว้าวอ่ะอันนี้ก็เออ
อืม
อันนี้คือเหตุการณ์ล่าสุด
อืม
ที่เป็นการ
อืม
มีตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างชัดเจนไหมคะ
projection อย่างชัดเจนกว่าอันนี้เหรอ
ในเรื่องนั้นมีอะไรบ้าง
อ่ะก็เล่าเรื่อง
ในเรื่องที่ทำ
อ๋อเรื่องที่หาเหรอ
หาเรื่องไง เออ
อ่ะหา
<laughs> มันเยอะ
สถานที่หาลูกโป่งหา
หนึ่ง
ก็คือ
เค้ก
วิธีการ
จริงๆอ่ะมันก็คือวันเกิดวันเดียวใช่ไหมวันเกิดของมิ้น
แผน
ตอนแรกโอ้มันเยอะแผนมากเลยอะตอนแรกก็กะว่าเอ๊ะเลือกสถานที่ก่อนที่ไหนดีวะจะที่บ้านแล้วแบบที่บ้านกับเพื่อนที่บ้านสองคนที่บ้านตรงไหนที่บ้านทำอะไรดีเสร็จปุ๊บพอที่บ้านเสร็จหรือว่าที่ข้างนอกดีวะร้านอาหารก็ไม่เลวนะอะไรเงี้ยร้านอาหารเสร็จเอ๊ะแล้วถ้าร้านอาหารเราก่อนหน้าไปร้านอาหารไปอย่างอื่นด้วยดีไหมวะ
ที่มีหลายๆแผนอะ ร้านไหนอะ
อืม
เอ๊ะแต่ว่ามินก็ชอบอยู่กับเพื่อนๆนะทำไงดีอะมีวันเดียวจะแยกยังไงให้แบบได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งกูด้วย
เออ
อยากได้หมดเลย
อะไร ก็งั้นก็เป็นแบบตอนแรกก็คิดว่าเอาเพื่อนมาอยู่ในนี้เลยละกันอะไรเงี้ย
เออ
เสร็จสุดท้ายคิดไปคิดมาก็จบที่ว่าไม่เอาดีกว่าไปข้างนอกพอไปข้างนอกเสร็จมันก็จะมีแบบร้านอาหารใช่ไหมสมมติร้านอาหารเนี่ยก็ไปไล่ดูแล้วร้านต้องสวย
อืม
อันนี้คือคำถามที่พิมพ์ไปใน Chat GPT นะช่วยหาร้านอาหารที่บรรยากาศดีด้วยนะแล้วก็ต้องสวยด้วยมีอาหารประเภทประมาณนี้ในเมนูเนี่ยต้องมีแบบนี้แล้วก็ไม่เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขากินได้ก็เลือกไปเรื่อยๆอีกเยอะเยอะเยอะแล้วก็คือมันก็มีร้านรันมาใช่ไหมก็กดเข้าไปดูทีละรูปทีละรูปและเมนูของทุกร้านก็กดเข้าไปดูทุกร้าน <laughs> ว่า
อืม
มีเมนูอะไรบ้างนั่งมุมไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เยอะจนกระทั่งนี่ก็เริ่มเครียดโดยไม่รู้ตัว
อืม
เพราะว่ามันเยอะเกินไปแบบแล้วพอมันไม่ใช่ของตัวเองหมายถึงว่าถ้าเป็นทำโดยทำให้ตัวเองมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมเราก็ไปเรื่อยๆได้ไม่มี
อืม
limit จำกัด
อืม
ก็คือไม่มีเวลาอันนี้มีเรื่องของเวลามาจำกัดว่าจะต้องจองจะต้องล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันมี limit อยู่ก็เลยเริ่มเครียดเครียดเครียดแล้วก็ไหนจะของขวัญไหนจะการ์ดไหนจะ <laughs> คือเยอะมากเยอะมากที่สุดก็คือซองอ่ะจริงๆกูซื้อที่วันนั้นมึงขอซองกูใช่ป่ะ
เออ
ที่กูถามมึงว่าเอาไปทำอะไรอ่ะเพราะกูมีซองอ่ะทุกแบบหลายสีมาก แล้วก็หลายขนาดมากแล้วก็มีไอตาแปะๆที่ซื้อมาเยอะมากกูก็เลยถามว่าเอาไปทำอะไร
เออ กูถามกูคือกูอยากได้ซองผ้าป่า <laughs> ซองผ้าป่าสีขาวแล้วมัน
กูแบบกูมีทุกแบบเลย
กูก็แบบงงกับคำถามว่ามึงมีซองเยอะขนาดนั้นเหรอวะ
อะไร
<laughs> ในหัวในหัว
ใช่สิใช่กูก็ถึงถามว่า
เออ
เอาไปทำอะไรเพราะไซส์กูมีหลายไซส์หลายสีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืม
อืม
แล้วไหนจะดอกไม้ไหนจะลูกโป่งไหนจะแบบ เยอะมากมายชัดไหม
อืม
108
เยอะก็เป็น projection ที่อยากจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจะชอบไหม
ชอบไหม
เออ
ก็เหมือนที่เราเป็นเนาะ ก็คือเป็นใช้คู่ไปกับความตะกละ
ใช่ตอนหาก็หาอีกเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวมันก็ต้องมีอีกเดี๋ยวมันก็ต้องมีอีกไปเรื่อยๆไม่จบ
อืม
อืม
เพื่อนมีคอมเมนต์ไหมคะเสริมไหม
เพื่อนอยู่ในเหตุการณ์แล้วเพราะว่าทุกครั้งก็จะโทรมาอันไหนดี
เราก็ได้แต่บอกเราก็ฟันไว้ก่อนสุดท้ายยังไม่จบอีกเหรอ
กูก็เกาหัวเนาะ ไม่ตอนแรกบอกว่าอันนี้ไม่มึงอันนี้ดีนะ มึงแต่ว่ามัน เอองั้นเดี๋ยวมึงรอสรุปทีเดียวว่ามีอะไรบ้างเราค่อยช่วยเรื่องนะ
เดี๋ยวให้เวลามันเป็น
เออ
เครื่องจำกัดเลย
เออใช่เพราะว่านี่ก็อยู่ใน process ในการพิมพ์ไปการเอาแบบไหนดีมีสองแบบเลือกไม่ได้
เครื่องปล่อยผลงาน สรุปเอาทั้งสองอันเลย
ลูกโป่งเอาแบบไหนดีเติมไปนี่ดีไหมเฮ้ยกูว่าอันนี้เพิ่มอีกนิดเออได้ได้
เออสุดท้ายก็เติม
เติมเติมแหลก
เติมยับ
ก็ชัดเจนนะคะ
อืม
ชัดเจน
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเนาะแล้วก็มาที่เบอร์5ค่ะเป็นไงคะเบอร์5เนี่ยก็จะมีการใช้ projection สอดคล้องกับกิเลสเหมือนกันก็คือการที่เรารู้สึกว่าเราหวงแหนพื้นที่หรือเวลาเราก็อาจจะรู้สึกว่าคนอื่นจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อืม อืม ใช่
อย่างนั้นไหม
อย่างนั้นแหละเราก็คิดว่าคนอื่นคงต้องการเวลาของตัวเองมั้งก็เลยไม่ไปยุ่งกับคนอื่น
จบ
อยากเข้า
เป็นไงคะเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างพอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหม
อันนี้เป็นงานกลุ่มแล้วกันอันนี้ย้อนที่มันชัดๆที่แบบที่มีคนอื่นแบบเข้ามาร่วมด้วยเนาะก็แบบทำงานนู่นนี่นั่นทำเพลงอะไรเงี้ยเราชอบเราถนัดอย่างนี้แล้วกันถนัดทำทุกอย่างคนเดียวก่อนแล้วก็เอามา present
เหมือนที่ทำฮวกทุกวันนี้แหละ
ประมาณนั้น
รวบกลับไปแล้วก็โยนมาทีเดียว
แบบ นั่งทำคนเดียวแล้วก็คิดว่าอ๋อเขาคงอยากได้อย่างนั้นหรอ
อืม
ทุกคนทำงานอย่างนี้แหละ
อืม
อย่างที่เราทำ
Projection
อืม
แต่จริงๆว่าถ้าทำในรูปแบบอื่นได้ไหมก็ได้เหมือนกันก็เคยทำงานกลุ่มที่แบบเป็น brainstorm กันอะค่อยๆทำแล้วก็ค่อยแบบหา solution กันก็ทำได้
อืม
แต่ว่าถ้าความด้วยความเร็วในการได้ผลงานก็คือ
ทำเอง
ทำคนเดียว
all in one
ไว แล้วก็มีหลายๆรอบที่แบบออกไปข้างนอกเราก็ project ว่าเอ๊ะเขาจะเหนื่อยไหม
อืมอันนี้ชัดมาก
เขาไหวเปล่าอยู่ต่อได้ไหม
มีหลายกิจกรรมจะเหนื่อยไปไหม
อืม
จริงๆกูนี่แหละกู
กูนี่แหละเหนื่อยกูเนี่ยแหละไม่ไหว
เหนื่อย ประมาณนั้นก็มีการถามแต่เดี๋ยวนี้ไม่ถามแล้วเพราะรู้ว่าทุกคนไหว
โอ้โหสั้นมาก
อยากรู้อะไรก็จิ้มมาได้